พระพุทธรูป
เดี๋ยวเวลาจะใช้ผมต่อมา
หลวงพ่อสองพี่น้องนะครับ ท่านเห็นความแปลกและแตกต่าง
เจ๊ ผมก็ต่อไป5ลำดับได้ 400เนี่ย
ว่า ได้ทำอะไรลงไปบ้าง ที่เป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์และพัฒนา วัดหิรัญญารามแห่งนี้ หลังจากได้บูรณะเป็นที่เรียบร้อย ก็จัดพิธีพุทธาภิเษก หลวงพ่อเงินรุ่นฉลองวิหารแห่งนี้ โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 15 นาฬิกา พระสงฆ์สมณศักดิ์ 10 รูป ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และจะขออนุญาตได้ อาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์ที่ได้อาราธนา ทั้ง 10 รูปมีรายนามดังนี้ ขึ้นสู่วิหารนั่งยังอาสนะที่จัดถวาย เพื่อเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร รูปที่หนึ่งขออาราธนาพระครูพิพัฒน์ธรรมโสภิต วัดดงชมพูอำเภอเมืองพิจิตร 2 พระมหาเมธีจันทวังโส วัดหาดมูลกระบืออำเภอเมือง พิจิตร 3 พระครูวิมลปุญญากร วัด ห้วยน้ำโจน อำเภอดงเจริญ 4 พระครูวิจิตรธรรมโกวิทวัดบางลาย อำเภอบึงนาราง 5 พระครูโสพลธรรมวิสุทธิ์วัดวังแดงอำเภอโพธิ์ทะเล 6 พระครูพิสารประภากรวัดท่านั่ง อำเภอโพธิ์ทะเล 7 พระครูพิพิธธรรมเวช วัดขมังอำเภอเมืองพิจิตร 8 พระครูพิเศษวาปีพิสัยวัดวังกระสูบอำเภอ บึงนาราง 9 พระครูโพธิวรคุณวัดหนองต้นไทร อำเภอโพประทับช้าง และ 10 พระสมุพิรัตน์ธรรมธีโร วัดหัวดง อำเภอเมืองพิจิตรทั้ง 10 รูป ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ด้านบนวิหาร หลวงพ่อเงินณเวลานี้ขออาราธนาครับผม วันนี้ทุกท่านจะได้ฟังพระสงฆ์สาธยายมนต์ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นประถมเทศนา จะนิยมสวดเฉพาะพิธีใหญ่ๆ ดังนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ แม้จะเป็นท่ามกลาง สถานการณ์โควิด แต่ทางวัดก็มีมาตรการที่ชัดเจนในการเฝ้าระวัง และ ป้องกัน การแพร่ระบาดและการติดเชื้อนะครับ เรามีการเว้นระยะห่าง ทางสังคมชัดเจน มีการตรวจอุณหภูมิ มีการให้เจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันนะครับ ดังนั้นท่านที่ขึ้นมาบนวิหารก็จำกัดบุคคล เพื่อเป็นการสนองตอบ มาตรการป้องกันโควิดของรัฐบาล เพื่อให้ความร่วมมือนะครับ ดังนั้นวันนี้ ทุกท่านก็จะได้มีความสบายใจที่ จะมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษก รูปหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่งสวยมากนะครับ ถ้าทางภาษาพระก็คืองดงามมาก เท่าที่เราได้เห็นมานะครับ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านพลตำรวจดำรงเพชรพงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนน้ำมนต์ ซึ่งถือว่าท่านได้ให้เกียรติ กับทางวัดหิรัญญาราม ซึ่งทางผู้รักษาการเจ้าอาวาสคณะกรรมการก็รู้สึก ปลื้มปิตินะครับ และบัดนี้พระสงฆ์ที่ได้อาราธนานะครับให้ท่านพักผ่อนอิริยาบถสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ การสาธยายมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เนื่องจากดังที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นปฐมเทศนา และธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นมีความสำคัญอย่างไรจึงจัดในพิธีนี้ เนื่องจากว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้ ได้แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นพระธรรมเทศนาแรก เราจึงเรียกว่าปฐมเทศนา และไม่ใช่พิเศษเท่านั้นนะครับ ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นทำให้ พระโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธเจ้าจึงเปล่งพระอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ นั่นก็คือทำให้โกณฑัญญะพราหมณ์ได้ดวงตาเห็นธรรมครับ จะทำให้เรานั้นได้รู้แจ้งเห็นจริง ถ้าเราได้มีโอกาสฟังพระสงฆ์สาธยาย ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และยิ่งเป็นพิธีสำคัญอย่างนี้ ก็จะทำให้วัตถุมงคลที่ ได้ประกอบพิธีนั้นเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ดังที่วันนี้ ท่านพระครูวิสุทธิวรากร รักษาการเจ้าวาดวัดหิรัญญารามพร้อมทั้งคณะกรรมการวัดได้ร่วมกันจัด และได้รับเกียรติจาก ทุกท่านมาในวันนี้